สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับกับ Recession หน่อยว่าหน่อยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยยังมีความเสี่ยงนะกับเรื่องของ Recession นะครับที่สหรัฐอเมริกานะที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ Bitcoin เองตอนนี้เองนั้นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปอยู่ก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ บี ที ซี นะก็วิ่งขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวนะว่า BlackRock นั้นเนี่ยยื่นขออนุญาตนะครับเอ่อเพื่อที่จะทำในเรื่องของตัว Spot อี ที เอฟ นะกับทางกลตนะของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับแล้วก็ยังมีตัวสถาบันการเงินได้หลายตัวนะครับก็มีการยื่นนะครับขอตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะตามตัว BlackRock ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดได้รับการอนุมัตินั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่จะสนับสนุนราคา Bitcoin ให้วิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าการวิ่งขึ้นนะครับของ Bitcoin ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการวิ่งขึ้นนะในช่วงที่สภาพคล่องนั้นเนี่ยไม่ได้มีมากเลยนะครับจำนวนตัว Stablecoin ที่อยู่ในตลาดนั้นเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับแต่สาเหตุที่วิ่งขึ้นมานั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่านะตัว Bitcoin Dominate นะครับก็วิ่งสูงขึ้นไปด้วยนะครับก็เป็นลักษณะที่มีการนะครับขายตัว Altcoin นะครับมาเก็บนะครับในรูปแบบของตัว Bitcoin นะดังนั้นเราจึงเห็นนะครับว่า Bitcoin Dominate เนี่ยเรียกว่าทะลุขึ้นไปนะครับทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนในเรื่องของตัว Macro Economic นะ Fed เองนะครับตอนนี้ก็ Fund Fed Rate นะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีการ ประชุมตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting อีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับตลาดส่วนใหญ่นะก็ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่า Fed น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไปอีกนะประมาณ ยี่สิบห้า basis point นะขึ้นไปที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ดูตลาดนะครับส่วนใหญ่ก็มองว่านะเฟดจะมีการค้างดอกเบี้ยนะจริงๆก็ ในช่วงต้นปีเนี่ยก็มีการมองว่าจะมีการค้างดอกเบี้ยที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าณข้อมูลตอนที่ผม ทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็มีตลาดมีการประเมินนะว่า จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะไปที่ ห้าจุด ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค้างไว้แบบนี้นะไปตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับแล้วก็ตลาดก็มองว่า ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถึงนะครับจะเห็นนะเฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับซึ่งการ ค้างดอกเบี้ยหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยแน่นอนก็มีผลกระทบนะครับกับตัว recession เหมือนกันนะแล้วก็กับตัวราคาของตัว Bitcoin เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับถ้าในช่วงนะที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับก็จะเป็นช่วงที่เกิด recession นะอย่างเช่นช่วงนี้นะครับ นี่ขอเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะก็คือช่วงนี้ช่วงหนึ่งนะครับก็มีการ ลดดอกเบี้ยลงมานะครับซึ่งการที่เฟดลดดอกเบี้ยนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับมันเกิด เบรกดาวน์นะครับกับเศรษฐกิจนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงมีการที่จะยอมลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เงินเฟ้อก็ต้องลดลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะเฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงนะครับที่เกิดพื้นที่สีเทาขึ้นนะก็คือช่วงที่เกิด recession เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่เกิด recession นั้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบนะกับตัวราคานะของตัว Bitcoin เนี่ย Bitcoin เนี่ยเคยผ่านนะช่วง recession สั้นๆนะครับก็คือช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ นะก็เรียกว่าทำ Bitcoin นะร่วงไปที่ประมาณเกือบ หกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับก็เป็นช่วงที่ Bitcoin ผ่านมาตรงนั้นนะครับเพิ่งจะผ่านนะช่วง recession recession สั้นๆนะมาช่วง เดียวนะในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูกันยาวๆนะเทียบนะกับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เส้นสีเขียวตรงนี้นั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าทุกๆครั้งนะที่เกิด recession นะครับก็จะเป็นช่วงที่ เอส แอนด์ พี นั้นเนี่ยดัชนีหุ้นดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะอย่างเช่นนี้นะครับช่วงประมาณปี สองพันเก้า นะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือประมาณปี สองพันยี่สิบ นะครับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับ จะมีแค่ช่วงปี สองพัน สองพันสอง นะที่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยทำจุดต่ำสุดนะหลังจากเกิด recession เกิดขึ้นนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงนะที่เกิด recession ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยลงมานะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็เฟดนะครับยังมีการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะแต่ว่าตลาดเองก็มองว่าจะมีการค้างดอกเบี้ยนะไปจนถึงช่วงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะในช่วงที่เฟดมีการค้างดอกเบี้ยไว้นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะเนี่ย อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นช่วงนะที่ ตลาดนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะอย่างเช่นตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตรงนี้ก็วิ่งขึ้นไปนะครับตัว Bitcoin ก็วิ่งขึ้นไปนะครับอาจจะตลาดอาจจะมีความ ตลาดนั้นไม่ชอบความไม่แน่นอนนะครับดังนั้นตรงนี้ในช่วงที่เฟดถึงแม้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยแต่เฟดนั้นเนี่ยมีการค้าง อาจจะมีการค้างดอกเบี้ยไว้นั้นเนี่ยตลาดก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ตลาดก็วิ่งขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงตรงนี้เองเหมือนกันนะก็ ในช่วงประมาณปี สองพันเจ็ด มีการค้างดอกเบี้ยนะครับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ วิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องของ initial claim นะครับแล้วก็ unemployment rate นะของสหรัฐอเมริกานะครับ initial claim นั้นเนี่ยก็คือเส้น สีแดงนะครับก็ บ่งบอกถึงนะครับจำนวนผู้คนนะที่ไปรับสวัสดิการนะครับจากการตกงานนะครับยิ่งถ้าตัวเลขนี้สูงขึ้นไปนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ ก็บอกถึงได้นะว่าคนมีมีการตกงานเยอะนะแล้วก็ จะทำให้ตัวเส้นสีน้ำเงินนะครับก็คือตัว unemployment rate นั้นเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปเหมือนกันนะครับตัวอัตราการว่างงานนะของสหรัฐอเมริกานะครับสิ่งหนึ่งนะที่เราสังเกตได้นะก็คือว่าในช่วงนะครับที่ตัวเส้นสีแดงนะตัว initial claim นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าถัดมานะในถัดมาสักประมาณ ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนนะครับอย่างเช่นช่วงนี้นะ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสองนะประมาณสักหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เค นะครับจำนวนผู้ที่ไปขอเคลมนะครับตัว initial claim นะ เอ่อแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ผ่านมาประมาณสัก เจ็ด แปด เดือนนะครับเดือนเมษายนนะเราถึงเห็นนะครับตัว unemployment unemployment rate นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่า unemployment rate เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าทุกครั้งนะที่ตัวเส้นสีแดงนะก็คือตัว initial claim เนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับตัวเส้นสีน้ำเงิน unemployment rate นั้นเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นตามไปเหมือนกันนะครับซึ่งก็ พอวิ่งขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจุดที่คนเริ่มจะตกงานเยอะนะครับก็จะเกิด เป็นพื้นที่สีเทาเกิดขึ้นนะก็คือเป็นช่วงที่เกิด recession นะครับแล้วก็อย่างที่แชร์ให้เห็นนะครับก่อนหน้านี้คือในช่วงที่เกิด recession นั้นเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับสินทรัพย์เสี่ยงนะอย่างเช่นตัว Bitcoin นะหรือแม้แต่ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็จะวิ่งลงมาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะแต่ว่าตัวเลขล่าสุดนะครับของตัว Initial Claim นะในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ก็วิ่งขึ้นไปที่ประมาณ สองแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ เคสนะที่มีการไปขอสวัสดิการตรงนี้นะครับ ถ้าข้อมูลนะครับอ้างอิงตามในอดีตต้องอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยก็คงจะเห็นนะครับว่าตัว unemployment rate เนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นตามขึ้นไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเห็นนะครับในช่วงที่เกิดเป็น recession เกิดขึ้นได้นะถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังวันนี้ครับสำหรับภาพรวมตลาดคริปโตวันนี้เองนั้นเนี่ยตัว total market cap นะของตลาดคริปโตทั้งหมดก็ยังยืนอยู่เหนือหนึ่งล้านล้านเหรียญอยู่นะ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น อยู่นะครับนิ่งๆอยู่นะตั้งแต่มีข่าวนะครับช่วงที่ BlackRock นะมีการขออนุมัติ ตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะ Cardano อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนต์นะครับ ตัว Fear and Greed Index นะของตัว Bitcoin ก็ยังอยู่ที่ค่า Greed อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมานะเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เทียบกับเดือนที่แล้วด้วยนะก็มีแรงสนับสนุนทางด้านบวกนะครับจาก เรื่องของ backlog นะครับจากการ adoption นะของสถาบันการเงินใหญ่ๆนะครับที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาในเข้ามาลงทุนในตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตลาดคริปโตเพิ่มเติมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องหน้าก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมีการอัปเดตเป็นประจำนะครับ ข้อมูลในเรื่องของข่าวสารและก็ข้อมูลทางสถิติต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ